สวัสดีค่ะ เราอยู่กันเกม Yandere อีกแล้วนะ เย้ Yandere ในมือถือนี้นะ ดีจ้า และปุ่มพวกนี้เรายังหาปุ่มเดินไม่ได้เลย และนี่ก็คือโอซานะกับ เอ็งชื่ออะไรนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ เออ เออชื่ออะไรจำไม่ได้แหละ ช่วยบอกกันหน่อยก็แล้วกัน พอดีเล่นเกมนานแต่ลืมอ่ะ คุยอะไรกันหรอ ขอ ขอฟังด้วยสิ เอ๊ะนั่นใครอ่ะ แอบยืนดูคนอื่นมันไม่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวนะเธอ เธอชื่อยันจังไม่ใช่หรอ ขอโทษทีนะ ฉันเป็นยันจังคนใหม่ เธอน่ะเป็นได้แค่คนเก่า ว้ายฉันสวยกว่าเยอะเลย บ๊ายบาย แค่นี้แหละ อย่ามาอวดเฉยๆ โอเค เดินช้ามากเลยจ้า โอ้โอไฮโอดีไงจ้า นางเขียว ดูอะไรอยู่นั่น ถืออะไรอยู่นั่นอ่ะอะโทรศัพท์ต้องหัวเหรอ นี่นั่นมัน พี่น้องไอ้นี่ มีน้องที่แต่งหน้าจัดมากเลย มาทุกที่เลย ง้อ คนน้องใช่ไหม หรือนี้คนพี่วะ แต่นี้แต่งหน้าจัดเหมือนกันอ๋อใส่ต้มหูด้วย งั้นถ้าให้เดานะ คนนี้คนน้อง คนนี้คนพี่ สวัสดี ฉันขอเป็นในนี่ด้วย ลูกพี่ลูกน้อง ไม่หรอ โอเค วันหลังฉันจะไปแต่งหน้าจัดก็แล้วกัน ไปดูข้างนอกกันดีกว่า อืม เราลองปรับปุ่มแล้วนะ ก็ยังวิ่งไม่ได้เลยอะ อ้าว เธอ คุ้นๆนะเราอะ เฮ้ คุ้นๆนะ อีหัวม่วง อืม นึกถึงขนมมันนั้นเลย ส่วนเธอใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ ฉันไม่อยากรู้จัก ยายนั่นคุยกับใครอะ เดี๋ยวนะเธอ ยันจังหัวน้ำเงิน เธอคุยกับตัวเอง เดี๋ยวนะ นี่ก็เปรียบเสมือนยันจังที่อยู่ตรงต้นไม้เลย ส่วนนี้เปรียบเสมือนเราเลย เออ เหมือนมากเลย อ๋อ เราเป็นพี่น้องกันสินะ สวัสดีค่ะพี่ อ้าวไม่ตอบด้วยนะคะเนี่ย ถ้าหนูมีมีดหนูแทงมาแล้วนะคะเนี่ย ไหนถึงเวลาเดินไปสู่ อืม แป๊บนึง หาหาที่ให้มันดีกว่าก่อน นี่คือเหมือนเกาะลอยฟ้านะคะทุกคน เอ งั้นลองตกลงไปกันดีกว่า ไว้ตายแล้วทุกคน ไหนฉันตกมาที่ไหนไม่รู้ ที่รู้คือดูผมฉันสิ งอหางกระรอก อืม มันตกหรือมันขึ้น มันอยู่กับที่ เหมือนมันตกนะ แต่มันอยู่กับที่ โอเค แค่นี้แหละ เออ เกมไม่ได้มีอะไรมาก แต่เล่นมาสี่นาทีค่ะ เหมือนเดิม บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นสมาชิกช่องเราให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยเมื่อยตัวจริงๆเลย คือนะคะทุกคนเราพยายามใส่รูปภาพต้นกับจบคลิปนะ เพราะว่าเพราะช่วงนี้มีคนก๊อปคลิปเราไปลง TikTok เยอะมากเลย ลองโหลดมาดูแล้ว นั่นแหละค่ะ บ๊ายบาย